สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาออกนอกกรุงธากาอีกครั้งนะคะ เปิดมาก็เป็นภาพโซนอีกฝั่งหนึ่งของเมืองธากาที่ไม่ใช่ที่ตั้งของของที่ทำงานของพวกเรานะคะ เราก็ออกไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อจะไปต่างจังหวัดค่ะ มาดูกันว่าต่างจังหวัดของบังกลาเทศเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็กำลังฝ่าการจราจรในตอนเช้าเราออกกันเช้ามากนะคะ รถก็ยังไม่ติดมากนะคะ ยังพอไหว นี่สภาพเมืองแถวนั้นนะคะ ก็ยังเป็นร้านค้าอะไรน่าเดินมากเลยค่ะ น่าไปทำ vlog มากๆนะคะ นี่ก็นี่ค่ะ มีทางด่วนด้วยค่ะที่สำคัญขึ้นทางด่วนกันไปนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าสภาพถนนหลังจากขึ้นทางด่วนไปแล้วเนี่ย ก็สภาพดีใช้ได้นะคะท่านผู้ชมลองดูนะคะ ถนนก็เป็นเลนอะไรชัดเจนมีที่กั้นเรียบร้อยนะคะ ถนนหนทางเรียบดีนะคะ ค่าทางด่วนก็พอสมควรอย่างเช่นรถบัสคันใหญ่ ยี่สิบ กว่าที่นั่งที่เรานั่งมาเนี่ย ก็จ่ายไปประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ตากา ก็สักประมาณห้าร้อยบาทนะคะ อันนี้ผ่านแม่น้ำสำคัญสายหนึ่งชื่อว่าบุรีกังกานะคะ เป็นแม่น้ำที่อยู่ในเขตของกรุงธากาอยู่นะคะ อันนี้เราเริ่มเข้าเขตทางด่วนที่ออกมานอกเมืองนิดนึงแล้วนะคะ มีปลูกต้นไม้กลางตรงเกาะกลางถนนสวยงามนะคะ ถนนก็เรียบดีมากนะคะ รถก็ขับได้เรื่อยๆนะคะ จนอันนี้เรากำลังมาขึ้นทางด่วนสำคัญค่ะ เป็นทางด่วนที่จะขึ้นเพื่อขึ้นไปยังสะพานข้ามแม่น้ำพัดมานะคะ เป็นแม่น้ำที่กว้างใหญ่มหาศาลของบังกลาเทศนะคะ และสะพานแห่งนี้มีความยาวถึง หก กิโลเมตรค่ะ เป็นความภาคภูมิใจของชาวบังกลาเทศ เพราะว่างบประมาณทั้งหมดนะคะ ได้มาจากเงินของประเทศบังกลาเทศเองเลยนะคะ ไม่ได้กู้ยืมอะไรมาทั้งสิ้นนะคะ ท่านผู้ชมดูความกว้างใหญ่ไพศาลสิคะ เห็นไหมคะ นี่ขนาดช่วงเพิ่งจะขึ้นสะพานนะคะ รถรถของเราก็วิ่งไปเรื่อยๆนะคะ ท่านผู้ชมดูแม่น้ำสิคะ แม่น้ำหรือทะเลคะเนี่ย มองไม่เห็นอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ กว้างใหญ่ไพศาลจริงๆ แล้วก็น้ำก็ค่อนข้างสีเข้ม จริงๆ ถ้าเกิดมองเห็นใกล้ๆจะเห็นว่าน้ำค่อนข้างไหลเชี่ยวเหมือนกันนะคะ และเป็นแหล่งที่สามารถหาปลาได้อย่างอุดมสมบูรณ์เลย และปลาที่ว่ายในแม่น้ำที่น้ำไหลแรงจะเป็นยังไงคะก็จะมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงและจะมีก้างที่เยอะมากนะคะ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดจากปลาที่ต้องใช้ชีวิตแบบสู้ชีวิตนะคะ ก็ต้องมีสร้างกล้ามเนื้อและก้างให้เยอะขึ้นเพื่อจะได้อยู่ได้นะคะ ว่าไปแล้วก็คล้ายๆคนที่นี่เหมือนกันนะคะ ทุกอย่างก็คือชีวิตต้องสู้นะคะ ตั้งแต่เช้าเย็นๆต้องสู้ต้องแข่งแย่งต้องแข่งขันกันนะคะ อ่า อันนี้เราลงทางด่วนแล้วนะคะ ลงทางด่วนที่เป็นสะพานเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งเข้าสู่เมืองที่เราจะไปซึ่งเป็นเมืองเป้าหมายนะคะ เมืองที่เราจะไปนั้นมีชื่อว่าโกปากันช์นะคะ อันนี้น่าจะเริ่มเข้าใกล้เขตเมืองแล้วนะคะ นี่ค่ะใช่เลยค่ะ เมื่อเข้าเขตเมืองโกปากันช์เนี่ยนะคะ สิ่งที่จะสังเกตได้ก็คือ เราจะเห็นพวก เอ่อปอกระจูดต่างๆเนี่ยวางเรียงเต็มถนนไปหมดเลยนะคะ อันที่เป็นตากๆไว้เป็นราวนั่นคือปอที่จะนำไปใช้นะคะ ส่วนอันที่วางเป็นเป็นเป็นซุ้มๆเหมือนไม้ไผ่นะคือสำหรับนำไปเป็นเชื้อเพลิงนะคะ อันนี้ไม่มีอะไรค่ะ เป็นร้านแวะระหว่างทาง เพราะว่าเป็นร้านเดียวในระหว่างทาง สาม ชั่วโมงที่แวะได้เพื่อจะเข้าห้องน้ำนะคะ ก็เลยช่วยอุดหนุนซื้อขนมท้องถิ่นทานไปด้วยแน่นอนขนมของบังกลาเทศนะคะ คุณสมบัติที่ชัดเจนก็คือความหวานนะคะ หวานฉ่ำละมุมละมุน เอ่อเบาหวานไปเลยนะคะสำหรับใครที่น้ำตาลตกเนี่ยรับไปเพียงชิ้นเดียวนะคะ รับรองว่าน้ำตาลจะขึ้นมาอยู่ในระดับปกติแน่นอนนะคะ อันนี้เราก็ซื้อนะคะ อันนี้เป็นร้านแวะข้างทางที่ถือว่าเป็นร้านอาหารแวะข้างทางข้างทางที่คล้ายๆครัวคุณสาหร่ายนะคะ ก็ดูได้ดูดีอยู่นะคะ มีที่จอดรถแล้วก็ร้านอาหารก็ดูเป็นเรื่องเป็นราวมีสองชั้น แล้วก็มีคนนั่งกินอยู่พอสมควรนี่
อันนี้คือโรงเรียนที่เราเดินทางมา
เรามาถึงแล้วนะคะโรงเรียนที่ เราจะมาบริจาคสิ่งของนะคะ
ในวันนี้เพื่อมาทำงานนะคะ เป็นโรงเรียนที่เรา
โรงเรียนนี้มีความสำคัญยังไง
จะมาบริจาคของเครื่องใช้ต่างๆนะคะให้กับนักเรียน
มีความสำคัญที่เป็นโรงเรียนที่มีขนาดพื้นที่ใหญ่พอสมควรนะคะและ
โรงเรียนอยู่ต่างจังหวัดนะคะถือว่าด้วยสถานที่ของนักเรียนก็เป็นโรงเรียนที่ใหญ่นะคะ
เป็นโรงเรียนที่ บิดาแห่งชาติผู้ก่อตั้งประเทศบังกลาเทศเคยเรียนอยู่นะคะ
ต่างจังหวัด เห็นเด็กๆไหมคะเด็กๆโบกมืออยู่ตรงนั้นนะคะ
ในช่วง แรกๆก็คือสาม ปีแรกช่วงชั้นอนุบาลนั่นเองนะคะ ดูสภาพโรงเรียนจากด้านบนตึกนะคะ
บรรยากาศโรงเรียนนะคะ
สภาพโรงเรียนดีมีสนามหญ้าที่ตอนนี้ไม่มีใครเล่นอะไรก็ปล่อยให้วัวมาเล็มหญ้า
ที่เรามาบริจาคสิ่งของนะคะ
สนามหญ้าจะได้ไม่ต้องดูแลไม่ต้องมีคนตัดนะคะ
ของจากส่วนหนึ่งนะคะ ก็
โรงเรียนค่อนข้างใหญ่นะคะ
ส่งการทำ
มองไปรอบๆเนี่ยเป็นพื้นที่อาณาบริเวณที่ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวยังสามารถ
นักเรียน ก่อตั้งมาร้อยปีแล้วนะ
ขยาย ไปได้อีกเยอะนะคะ
ก็บิดาแห่งประเทศ
วันนี้เราก็ได้รับสิ่งของบริจาคมานะคะ เป็นพวกอุปกรณ์การเรียน
บิดาผู้ก่อตั้ง
และเครื่องเขียนต่างๆนะคะ
เรียนที่
เราเลือกโรงเรียนนี้เพราะว่าเป็นโรงเรียนที่มีประวัติศาสตร์
เวลา นะคะตอน
ที่เกี่ยวข้องกับ
นะคะ
บองกาบอนดูหรือว่า
สนามว่าง
บิดาแห่งชาตินะคะซึ่งท่านก็เคย
ก็ น้องนะคะแจก
เรียนอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าละแวก
เล่นนะคะ
ตรงนี้ก็เป็นที่ตั้งของหมู่บ้านที่ท่านเกิดด้วยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ภายในโรงเรียนนะคะ ก็มีการวาดตกแต่งประดับสีระบบสุริยะจักรวาลระบบ สุริยะจักรวาลให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงสีสันสวยงามนะคะ ตามสไตล์บังกลาเทศนะคะ ตรงบันไดทางเดินต่างๆ ถ้าท่านผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือมีนี่ บิดาแห่งชาตินะคะขาดไม่ได้นะคะ แล้วก็ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ระหว่างที่เรา ไปมอบของนี่ก็จะมีรถขนาดใหญ่วิ่งบีบแตรเสียงดัง ไม่แน่ใจว่านักเรียน <laughs> จะเรียนแบบมีสมาธิได้ขนาดไหนนะคะ ต้องสมาธิดีมากจริงๆนะคะ อ่าและนี่เราก็ได้แวะมาที่เป็นสุสานของบองกาบันดูหรือสุสานของบิดาแห่งชาตินะคะอยู่ด้านในตรงนี้นะคะ
ฐานะ นะ
เราก็แวะมาวางดอกไม้เพื่อถวายความเคารพนะคะแล้วด้านในตึกสีขาวนี้ก็จะมี
บังกะบันดู
สุสานอยู่ซึ่งตอนเข้าไปเราก็ไม่ได้ถ่ายภาพนะคะเพื่อให้เกียรติกับ
ชั่น ผู้ก่อตั้ง
คนตายนะคะ
ประเทศบังกลาเทศ
อันนี้เป็นสถานที่บ้านเกิดก็เลยเอาสถานที่ตรงนี้เนี่ยมาสร้างเป็นสุสานใหญ่โตนะคะก็กลายเป็นที่ท่องเที่ยวที่เยี่ยมชมของชาวบังกลาเทศที่มีความรักศรัทธาต่อบิดาแห่งชาติมากๆนะคะอันนี้ให้ดูบรรยากาศจากด้านบนของตึกอีกฝั่งหนึ่งนะคะจะเห็นตรงนั้นตึกสีขาวประตูสีน้ำตาลนั่นก็คือสุสานนะคะ
คือสถานที่
ซึ่งด้านในก็คือมี
ศพ
หลุมฝังศพของบิดามารดาของ
ใน สีดำนะครับเป็นสถานที่
บิดา
ของ
แห่งชาติแล้วก็ของบิดาแห่งชาติเองนะคะทั้งหมดเนี่ยที่สังเกตได้มีอยู่สามหลุมนะคะ
ประเทศบังกลาเทศนะคะ ตรงนี้เป็น ส่วน
และด้านในเนี่ยถ้าเป็นช่วงตรงกับการละหมาดคนที่เข้าไปชมด้านในก็จะมีการละหมาดสวดมนต์
ในนาฏกิ สงคราม และ ของบังกะบันดู
อะไรไปด้วยนะคะพื้นที่กินบริเวณอาณาค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ค่อนข้างร่มรื่นนะคะมีต้นไม้ใหญ่จำนวนมากนะคะไม่แน่ใจเป็นต้นไม้เดิมในสถานที่เดิมตรงนี้อยู่แล้วหรือเปล่านะคะแต่
ไม้ใหญ่เยอะมากนะคะ เป็นมอโซเลียมหรือสุสาน
ค่อนข้างร่มรื่นทีเดียว
บังกะบันดู
ผนวกกับวันนี้ที่อากาศไม่ค่อยร้อนนะคะเหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกนะคะทำให้อากาศค่อนข้างเย็นสบายมีลมพัดนิดหน่อยนะคะไม่ร้อนจนเกินไปนะคะอันนี้สถานที่ให้ดูใกล้ๆนะคะจะเห็นว่า
ด้านในที่เป็นสุสานนี้ก็เป็นมัสยิดด้วยนะคะ
มีคนอยู่ด้านในกำลังยืนละหมาดอยู่เพราะว่า
ถึงเวลาละหมาดคนก็เข้าไป
ตรงกับช่วงเวลา
ละหมาดกันเต็มไปหมดเลยนะคะ
ละหมาดพอดีนะคะอันนี้เราก็กำลังจะเดินออกนะคะเข้าทางหนึ่งออกอีกทางหนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้เป็นบ้านที่เป็นที่เกิดแล้วก็ที่อยู่ในวัยเด็กของบิดาแห่งชาติของบังกลาเทศจริงๆนะคะก็มีการปรับปรุงนิดหน่อยนะคะเท่าที่เห็นนะคะปรับปรุงสภาพให้ไม่ผุพังจนเกินไปให้มันไม่พังทลายลงมาแล้วก็ให้เป็นที่ที่เหมาะสมกับการเข้าเยี่ยมชมของนักท่องเที่ยวนะคะคนบังกลาเทศมาเยอะมากจริงๆนะคะเพราะว่าคนประเทศนี้เนี่ยมีความรักเคารพใช้คำว่าบูชาก็ได้นะคะกับบิดาแห่งชาติของเขามากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานที่เหล่านี้เนี่ยก็เป็นสถานที่ที่คนจะมาเยี่ยมชมบ่อยๆอันนี้เข้าไปเดินเวรใกล้ๆทางเข้าบ้านนะครับเพียงแต่ว่า
อากาศ ด้านนอก คือบ้านเก่าบ้าน น่าจะเป็นบ้านที่
ก็ดูได้เฉพาะด้านหน้าตรงนี้นะคะ
Father of the Nation
ส่วนประตูทางเข้านั้นก็
เกิดนะคะและใช้ชีวิตอยู่ช่วงเด็ก
ไม่ได้เปิดให้เข้าไปดูด้านในนะคะไม่แน่ใจว่าจะเปิดให้เข้าในโอกาสไหนบ้างนะคะ
นะคะ
อันนี้ถ่ายกันให้ดูใกล้ๆว่าก็มีการปรับปรุงนะคะกันไปแล้วพอสมควรเพื่อ
ค่ะให้ดูสภาพก็ อนุรักษ์นะคะตกแต่งนิดหน่อย ทิ้งสภาพเดิมไว้แต่ก็มีแปลงปูนอะไรไป
ให้คงสภาพได้
ไม่ให้มันพังลงมา
ดียิ่งขึ้นนะคะแต่ก็ยังคงสภาพเท่าที่เหลือเอาไว้นะคะไม่ไม่ได้
ด้านในนี้ปิด ดูนะคะดูข้างในมีอะไร
ไม่ได้ทำใหม่ขึ้นมาทั้งหมดนะคะ อันนี้ทางกลับของเรานะคะก็ผ่านหมู่บ้านเล็กๆนะคะก็อยู่ในเขตที่เป็นบ้านเกิดของ บิดาแห่งชาตินั่นเองนะคะ รถสามล้อ เยอะมากที่ในธากาเรียก ซี เอ็น จี นะคะ ที่นี่ไม่แน่ใจเรียก ซี เอ็น จี ด้วยหรือเปล่า แต่ที่ต่างกันก็คือไม่มีลูกกรงกั้นนะคะ ในธากาทุกคันต้องมีลูกกรงกั้น ไม่แน่ใจอาจจะเป็นเพราะเรื่องข้อกำหนดทางกฎหมายด้วยที่นี่คือเสรีเลยค่ะ ไม่มีลูกกรงกั้นนะคะ และเป็นเมืองที่ติดแม่น้ำนะคะ ตรงนู้นที่เห็นไปไกลๆก็คือสนามกีฬานะคะ เป็นเมืองที่ติดแม่น้ำ แม่น้ำไม่ใหญ่มากนะคะ อาจจะเป็นแม่น้ำสาขามาจากแม่น้ำใกล้ๆแถวนี้นะคะ เอ่อสีในแม่น้ำก็ไม่ค่อยสะอาดมากนักนะคะ แต่ว่าเข้าใจว่าชาวบ้านแถวนี้หลายๆส่วนหลายๆคนหลายๆครัวเรือนเนี่ยก็ยังคงเอ่อใช้ประโยชน์จากแม่น้ำแห่งนี้นะคะ ซึ่งสำหรับเขาเนี่ยมันเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะซักอาบเนี่ยอย่างเงี้ยกลุ่มเด็กกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย <laughs> เด็กๆกำลังเล่นน้ำอยู่นะคะอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีคนซักผ้านะคะ
ความสุขของคนที่อยู่ริมคลองนะคะ เล่นน้ำกันสะอาดมากเลยค่ะ น้ำ
เอาภาชนะเอ่อใส่อาหารต่างๆมาล้างในคลองนี้ในแม่น้ำแห่งนี้เหมือนกันนะคะ
ที่คนจะพึ่งพา
คือสาธารณสุขก็ยังเข้าไม่ถึงสุขลักษณะนะคะ
อาศัยคลอง
ยังเข้าไม่ถึงทุกที่เพราะงั้นเนี่ยก็ไม่แปลกที่จะเห็นชาวบังกลาเทศเนี่ยยังใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำซึ่งอาจจะไม่ได้สะอาดมากนะคะแต่ว่า
ไม่ได้ค่ะเราต้องเข้าถึงคนทุกกลุ่ม
อย่างน้อยมันก็มีน้ำให้ใช้นะคะดีกว่าแห้งแล้งแล้วก็ไม่มีน้ำใช้
ไม่ใช่เฉพาะคนที่แบบ พื้นเพมาจากทางด้านนั้น
อุปโภคเลยนะคะ อันนี้ก็ทางกลับแล้วค่ะ อันนี้ให้เห็นอีกฝั่งหนึ่งของสะพานข้ามแม่น้ำปัตมาที่บอกไปตอนต้นว่ามันเหมือนทะเลนะคะ แม่น้ำที่ใหญ่จริงๆ อันนี้เป็นสะพานข้ามนะคะ ก็ และแม่น้ำที่สอง อันนี้เป็นสัญลักษณ์ก่อนเข้าสู่ตัวเมืองธากานะคะ ก็คือแม่น้ำบุรีกังกานะคะ จะเห็นตรงนู้นว่ามีเรือเฟอร์รี่ทั้งเฟอร์รี่ข้ามฟากและเฟอร์รี่ไปเมืองสำคัญต่างๆนะคะ ก็ขอจบ vlog นี้ไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ episode หน้านะคะ vlog นี้ทำเร็วๆนะคะ ให้เห็นภาพทั้งหมดขอบคุณค่ะ